ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรดาศรีภูลนักศึกษาโปรแกรมวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่ สอง ห้อง สาม ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องการจัดการทำแผนการเรียนรู้ ที่มีการจัดกระบวนการเรียนรู้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะ ค่ะ การที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์นั้นก็คือ เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข จะต้องมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ โดยมีการวางแผนและเตรียมการในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งมีกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามแนวพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และตามมาตรฐานของระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ แนวคิดเกี่ยวกับการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ มีองค์ประกอบที่สำคัญคือ หนึ่ง ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน สอง มุ่งประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน สาม ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ สี่ ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ห้า ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ได้ในชีวิตจริง ค่ะ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติก็ได้เสนอกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยสังเคราะห์จากทฤษฎีการเรียนรู้ ห้า ทฤษฎีนะคะ คือ หนึ่ง ทฤษฎีการเรียนรู้อย่างมีความสุข สอง ทฤษฎีการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม สาม ทฤษฎีการเรียนรู้เพื่อพัฒนากระบวนการคิด สี่ ทฤษฎีการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสุนทรียภาพและลักษณะนิสัยคือ ศิลปะ ดนตรี กีฬา ห้า ทฤษฎีการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสุนทรียภาพและลักษณะนิสัยคือ การฝึกฝนกายวาจาใจนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นลักษณะการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาผู้เรียนนะคะ คือสอนตามความสามารถของผู้เรียน ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ ให้ผู้เรียนได้ลงมือกระทำด้วยตนเอง จากสิ่งที่ง่ายไปยากนะคะ สอนจากรูปธรรมไปหานามธรรม จากสิ่งที่รู้ไปยังสิ่งที่ไม่รู้ จากสิ่งที่ใกล้ตัวไปไกลตัว ใช้หลักจิตวิทยา จุดมุ่งหมายในการจัดการศึกษา คำนึงถึงหลักปรัชญาการศึกษา สอนหลากหลาย สอนจากตัวอย่างไปหากฎเกณฑ์ สอนให้สัมพันธ์กับชีวิตจริง และทำบทเรียนให้เป็นที่น่าสนใจนะคะ ต่อไปเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของแผนจัดการเรียนรู้นะคะ คือ หนึ่ง ผลการเรียนรู้ สอง จุดประสงค์การเรียนรู้ อาจจะมีหรือไม่ก็ได้นะคะ ตามความเหมาะสม สาม เนื้อหาสาระ สี่ กิจกรรมการเรียนรู้ ห้า สื่อการเรียนรู้ หก การวัดและประเมินผล เจ็ด กิจกรรมเสนอแนะ ค่ะ สุดท้ายก็คือการเตรียมการก่อนจัดทำแผนการเรียนรู้นะคะ คือ หนึ่ง ต้องศึกษาหลักสูตร สอง ศึกษาสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้นั้นๆนะคะ สาม ศึกษาพรบการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่ ศึกษาระบบและมาตรฐานการประกันคุณภาพการศึกษา ห้า ศึกษาทฤษฎีการเรียนรู้ หก ศึกษาเนื้อหาความรู้ เจ็ด ศึกษาสภาพของผู้เรียน แปด ศึกษาสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ เก้า ศึกษาสื่อการเรียนรู้นะคะ และสุดท้ายคือศึกษาวิธีการวัดและประเมินผลนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ